สำหรับํำแนะนํำในการเจริญพระกรรมฐา,านในวันนี้ก็ขอได้โปรดทราบว่าการศึกษาพระกรรมฐา,านก็ม,มันดาท่านพุทธบริษัทศึกษาการม,รมาครบแล้วทุกอย่างเรื่อหนึ่งมหาสติปัฏฐานสูตรศึกษาจบแล้วแล้วก็สองกรรมฐา,านสีส่สท ศึกษาจบแล้วการศึกษาจบเป็นการปริยัติที่ผ่านมาถือว่าบรรดาท่านทั้งหลายเป็นผู้มีกำไรอย่างยิ่งทั้งนี้พ่อไรเพราะว่าการศึกษาพระกรรมฐานแบบนี้ขอพระทานอภัยแจ้คิดว่าผมอดไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ได้อวดแต่ทว่าถ้าจะหาสถานที่ศึกษาได้ยากอย่างยิ่งเพื่อการที่จะรับฟังการอบรมสั่งสอนในกรรมฐานเั้่งสองรายการคือมหาสติปัฐานสูตรและกรรมฐานสี่สิบครบในประเทศเรายังมีอยู่แต่ได้ว่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนท่านสอนกันบ้าง สอนกันครบแบบนี้ทำไมยังสอนกันครบก็เพราะว่าผมเป็นคนไม่ปิดวิชาความรู้วิชาความรู้อันใดที่มีอยู่ที่องค์สมุดพระบรม,มครูทรงสอนมาถ้าผมรู้อะไรบ้างผมก็สอนทุกอย่างความจริงคำสอนสอนี้สอนให้ปฏิบัติตาม สอนเพื่ออะไรเพื่อการป้องกันความเข้าใจพลาดของมรรดาท่านพุทธบริษัทและโยคาวจรทั้งหลายเพราะว่าถ้าหากว่าท่านไม่ศึกษาให้ครบท้วนดีไม่ดีจะไปทำลายความดีของบุคคลอื่นเขาเข้าและคนบางท่านศึกษาไม่อย่างใดอย่างหนึ่งและเราก็ศึกษาโดยเฉพาะน,น้อยไม่ครบท้วน ถ้าหากว่าเขาปฏิบัติจะบอกว่าการปฏิบัติไม่เหมือนของเราเราก็จะหาว่าของเขาผิดบางทีก็ไปยกตัวว่าของฉันดีกว่าของเธอสู้ฉันไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นการทำลายความดีของตนคือเป็นความชั่วที่ห้าภัยอะไรไม่ได้ <c oughs> เออการปฏิบัติเพื่อกรรมาฐาน จะปฏิบัติยังไงก็ตามมันต้องถูกทุกอย่างแต่ว่าจะถูกถึงระดับไหนเท่านั้นอารมณ์ใจของบุคคลท่านผู้นั้นจะสูงหรือว่าจะตำ่ำอย่างที่หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านให้ภาวนาว่าสัมมาระหังบางคนบอกว่าของฉันเนี่ยพุทโธดีกว่าสัมมาระหังสู้ฉันไม่ได้ แต่พวกคณะนั้นก็อาจจะบอกว่าสมาระหังก็ฉันน่าดีกว่าพุทโธของเธอสู้ฉันไม่ได้บางจะบางท่านก็บอกว่าพุทธโธก็ดีสมาระหังก็ดีไม่ทันสมัยสู้ยุบหนอพองหนอไม่ได้อย่างนี้เป็นต้นถ้า <c oughs> หากว่าท่านนั้นหลายไปผููรับฟังท่านจะมีความรู้สึกยังไงถ้าเราไม่ศึกษาหรือไม่ศึกษากันให้ครบ เราก็คงจะคิดว่าไม่ใครก็ใครต้องผิดนฝ่ายหนึ่งถ้าเราศึากษากันให้ครบจริงๆ,ๆก็เห็นว่าการใช้ทั้งสามแบบรละแบบอื่นก็ไม่มีใครผิดตั้งนี้เพ,พราะอะไรเพราะว่าพุทธโธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานสม,มาระหังดูในดีวิสโสบทตน้นก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ยุบหน่อพองหนอ่อเอาคำเฉพาะคำมายุบหน่อพองหนอ่ออันนี้ไปอานาปานุสติกรรมฐานถ้ารมใจของท่านอาจจะใช้ในด้านวิปัสสนาญาณอีกก็ได้สําหรับพิวัตน้ำหลวงพ่อวัดป่าน้าสอนว่าจงเพ่งดวงภายในอกดวงแก้วภายในอกนี่ถ้าเราไม่ถึกสายครบอกเราก็จะคิดว่านี่ยุ่งแล้ว ดวงแก้วในอกในมันไม่มีรอนแบบนี้น่ากลัวจะเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เพราะว่าหลวงพ่อว่ดตากน,น้ำท่านโดนมาแล้วผมเคยได้ฟังความจริงคำว่าดวงแก้วจัดเป็นแสนสว่างก็เป็นอาโลกสินแต่ว่าศัพท์ที่ท่านใช้นะให้ใช้ฟังง,ง่ายๆเท่านั้นถ้าบอกว่าอาโลกสินไม่ก็ชัดยง่ง ก็เลยไปเบ่งในมากรบสินเบ่งของวิเศษกว่าของกว่าของอื่นและความจริงกรรมฐานทุกองมีคุณค่าเท่ากันนี่เป็นอันว่าถ้าเราศึกษากันให้ดีแล้วก็พิจารณาลักษณะแรกการหรือว่านิมิตที่ท่านปฏิบัติเราก็อนุโลมเข้ามาได้ในกรรมฐาน40ไม่มีอะไรผิดหรือว่าในมาหาสติปัฏฐาน,นสูตร ความจริงพื้นฐานใหญ่คือกรรมฐานสี่สิย่อมเป็นเครื่องรับรองกรรมฐานทั้งหมดนี่การศึกษาสาหาวเราศึกษากันไม่ครบก็เคยได้ยินบ่อยๆว่าทำอย่างนั้นไม่ดีสู้อย่างนี้ไม่ได้ออย่างนี้น่าสนุดจดายจึงให้การศึกษาให้ท่านหลายให้ครบเมื่อครบแล้วก็จงใช้ปัญญาพิจารณาด้วย ใช้ที่บาทสีคือชั้นทะความพอใจพอใจเพื่อจะตัดโลภะความโลภเพื่อระคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงการแนะนําในการต่อไปนี้จะถือตัวบุคคลที่ปฏิบัติมาได้แล้วเป็นตัวอย่างความจริงผมอยากจะนําเอาข้อเอาบันทึกของท่านผู้ทรงคุณพิเศษ ในชาตินี้ไม่ใช่ชายก่อนแล้วก็ในระยะเร็วๆนี้ท้องถอยหลังไปประมาณไม่เกินสามสิบถึงสี่สิบปีท่านผู้นี้ปฏิบัติได้ถึงที่สุดของอารมณ์ที่ผมว่าถึงที่สุดของอารมณ์ไม่ใช่ผมพยากรณ์ถ้เาเป็นการบังเอิญอย่างยิ่งไปพบสมุดบันทึกของท่านเขา้า แล้วท่านผู้บันทึกก็ถึงกาลสมกาวาระไปแล้วการของท่านไม่ได้เหลืออยู่บันทึกของท่านไม่ได้ประกาศเลอะไม่ไม่ได้พิมพ์ขายเป็นการบันทึกไว้ในสมัยที่พระพุทิปฏิบัติแล้วท่านผู้นั้นถ้าหากว่าบันทึกของท่านไม่ผิดผมก็คิดว่าไม่ผิด เป็นแนวทางปฏิบัติที่ดีที่สุดที่จะทำบุคคลให้เข้าถึงจุดจบของพุทธศาสนาจริยาการปฏิบัติของท่านเป็นยังไงก็หากว่าท่านนั้หลายไม่ลืมมหาปฏิปทานในสูตรไม่ลืมกรรมฐานสี่สิท่านท้งท่านหลายก็ปฏิบัติได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าว่าสำหรับวันนี้ ก็จะไม่ขอนำอะไรมาพูดมากเพราะาการศึกษาศึกษากันมาครบแล้วเรื่องข้อปีกย่อยต่างๆก็ฟังกันมาจนชินแล้วผมเองก็มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่าท่านพระโยคาวจรท่าหลายในสนักของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันที <c oughs> ่กำลังพูดอยู่นี้ก็มีมากท่านเลยกันที่มีอารมใจดี ที่พ่งกล่าวว่ามีอารมณ์ใจดีก็เพรามีจิตมุ่งมั่นในการตัดราคะความรักในเพศมุ่งมั่นในการตัดโลภะความโลภในทรัพย์สินมุ่งมั่นในการตัดโทสะหรือความโกรธความเยี่มบาดท,ที่มีปรากฏในใจมุ่งมั่นที่จะทำลายกิเลสให้สิ้นไปเสื่อมน่ายของโมหะ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายซึ่งอยู่ในสำนักของเราที่ศึกษาในสำนักที่ฟังกันสี่เวลานี่ท่านที่ทรงอารมณ์ใจดีมีอยู่มาก <c oughs> ที่ผมบอกว่ามีอยู่มากกับพาะมีไม่หมดถ้ามีทั้งหมดแล้วก็วัดเราจะเยือกเย็นดีกว่านี้ ในเวลานี้ก็มีมากอย่างเงยือกเย็นเพื่อนาดนี้รู้สึกว่านักปฏิบัติทุกท่านทั้งบีสุสมัมนเนโูม,มาสุกุม,มาสิกาตานก็มีจิตอยู่ในด้านของความดีมากบางท่านหรือว่าหลายท่านเย็นว่ามีใจออกห่างจากราคะความรักโลภความโลภโทสะความโกรธโมหะความหลง มีอยู่มากทำตัวห่างออกมาแล้วแต่ว่ายังไม่พ้นกระแสแต่ความจริงจะห่างออกไปสักเซนหนึ่งผมก็ยังชมวม่าดีว่าดีส่วนใหญ่นักปฏิบัิิอ็เรานี้ดีตามนี้มีมากเป็นปริมาณสูงแ้าได้ว่าอย่าท่านงงตนคิดว่าเราเป็นคนดีถ้าคิดว่าดีเป็นผู้วิเศษเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ กรรมใหญ่อันตรายใหญ่จะมาถึงท่านที่เราเรียกจะว่าความประมาทขอจงพยายามคุมตนไว้ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถนั่นก็คือทรงอธิบัติสี่ให้ครบทนมีจรณะสิบห้าครบทนเพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเลยใช้มี บารมีสิบครบทนเท่าน,นี้ก็เหลือแล้วถ้าครบไปแล้วอาการของความโลภไม่มีอาการของเทวติาการทะเยอทะยานในเพศในลักษณะกรรมคุณไม่มีอารมณ์ที่จะฝังไว้ในความโกรธไม่มีการที่จะยึดถืออะไรเป็นเราเป็นของเราก็ไม่มี ที่ยังมีอยู่ก็เพราะว่าเพียงได้เพียงรับฟังไว้เฉยๆดีไม่ดีก็จำไว้เอาไว้เป็นเครื่องคมขู่คนอื่นถ้าลงตนอดว่าเป็นผู้ทรงคุณธรรมในด้านปริยัติถ้าอารมณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าปฏิบัติเหลวไม่มีอะไรแดนที่จะไปก็คืออเวจีมหานรกหรือว่าโลกันตนรก ดังนั้นท่านทั้นหลายเมื่อเมื่อฟังมาแล้วศึกษามาแล้วก็ผมจงปฏิบัติตามเพื่อความละเราเห็นกันว่าคนของพวกเราทั้งหมดส่วนใหญ่ในสนักดีมากผมขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช้คำว่าทั้งหมดเพราะผมย่อมรู้อาการจิตของมันดาท่านทั้งหลายได้ <c oughs> อารมใจของบุคคลใดมีจุดดำอยู่ตรงไหนบ้างบางทีไม่ดำแต่ในจิตมันออกมาข้างนอกก็มีแต่ส่วนที่ดีมีปริมาณสูงมากผมภูมิใจที่บรรดาท่านนันหลายพากันเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรยบรมยนมาศเสดายอย่างน่าชมขอยบรรดาท่านนันหลายจงรักษาความดีนี้ไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็ม สำหรับพวกเราอยู่ในสำนักมีโอกาสมีความว่างมากมีการสดับมากผมจะขอนำตัวอย่างในบุคคลที่ปฏิบัติในสำนักของเราแต่ว่ามีการศึกษาน้อยมีภารกาิจเนื่องในโรกีวิสัยมากแต่ถ้าว่าเธอผู้นั้นก็สามารถทรงความดีได้เป็นกรณีพิเศษ บุคคลคนนี้ก็คือรัชนีซึ่งมีอายุเพียงยี่สิบห้าปีรับคำสอนของผมจากกรุงเทพในช่วงระยะเพียงปีเศษปีเศษนี่ก็คือเดือนละครั้งบางเดือนเธอก็ไม่ได้มารับฟังแต่ว่าเวลานี้เธอสามารถจะฝึกมโนยิธิไปได้ทุกจุด แล้วก็ไปได้แบบแจ่มใสสามารถจะแก้ปัญหากำลังใจของตอนได้ทันทีในเมื่อมีอุปสรรคเกิดขึ้นกับอารมณ์จิตในขณะที่ใช้มโนยิทธิเนเ่ข้าไปในจุดสูงสุดถ้าบาังเอิญมีอารมณ์หมัวเธอก็ถอยหลังออกสร้างอารมณ์ใหม่ทำใจเพียงแค่เดี๋ยวเดียว,ยวกลับเข้าไปใหม่ก็พบกับอารมณ์ผ่องใส เด็กคนนี้มีอายุ25ปีมีสามีทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลพระปิ่งกร่าาเป็นฝ่ายธุรการมีเด็กมีลูกเล็กๆสองคนที่ยกตัวอย่างนี้ไม่เห็ถือว่าดีกว่าทุกท่านที่อยู่ในนี้นะท่านท่านหลายที่ไม่ทรงมายุโนยิธิตได้แต่ว่าสามารถทรงฌานสมาบัติทรงวิปัสสนาญาณได้อย่างดีก็ถมไป แต่ว่ายกตัวอย่างเห็นว่าคนที่มีภารกิจมากต้องมีสามีมกําลังมีสามีมีหมดเล็กๆสองคนนอกจากโมโนมิธิแล้วกําลังใจด้านมีปรัชนาญาของเธอก็จ่มใสมากนี่เธอทําได้ยังไงสามารถรู้จักการแบ่งเวลาได้ยังไงคนที่มีสามีมีมพัญญามีภารกิจเพียงใด ท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีแล้วยิ่งสตรีที่มีบุตรกำลังเล็กๆลูก,ลกนี่พ่อแม่รักยิ่งกว่าดวงใจรักยิ่งกว่าตัวแต่ว่าเธอก็สามารถจะคลายความรักจากลูกเส้นได้อย่างเด็ดขาดทั้งนี้พราะอะไรก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ปรารกเรื่องการอยู่การตาย ได้มีเวลาคุยกันในเทนแล้วผมก็พยายามอธิบ,บายถึงความเป็นมาแก่คนทุกคนถ <c oughs> ึงจริยาแห่งการปฏิบัติเธอฟังไปฟังมาเธอก็ร้องไห้ถามว่าร้องไหาา้ทำไมเธอก็บอกว่าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ถามว่าการที่ไม่อยากมีชีวิตอยู่เราโกรธใครเธอบอกก็ไม่ได้โกรธ ถ้าถามว่าทําไมจึงไม่ต้องการมีชีวิตอยู่เธอก็ตอบว่าโลกมันเป็นทุกข์มีความเบื่อหน่ายถามว่าไม่สงสารลูกสองคนเลยหรือว่าไม่ไม่ห่วงเธอบอกรักเธอรักเธอสงสารลูก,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 กแต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามันเบื่อหน่ายในโลกจริงๆเวลานี้จิตใจไม่ได้จิตอะไรทั้งหมดไม่มีความต้องการแม้แต่ลูก สำหรับท่านที่เป็นพระเป็นข้าพูชายถ้าไม่มีความเข้าใจในความรักลูกของสตรีแล้วก็ไปถามท่านสุภาพสตรีอยู่ที่มีบทแล้วว่ามีความรู้สึกในลูกของตนเพียงใดท่านที่มีมีลูกลูกหญิงก็าตามลูกชายก็าตามนี่ท่านมีความรักมากยอมเสียทุกอย่างเพื่อลูกแม้แต่ชีวิต แม่ว่าเด็กเึีงแค่อายุยี่สิบห้าปีมีลูกเล็กๆอย่างลชคนีเธอสามารถถอนลูกสองลูกสอนที่มาเสียบจิตเพื่อลงทุงความรักในลูกเส้นได้ไม่ต้องการอยู่ต่อไปเพื่อโลกีวิสยัยเพื่อหโลกเป็นทุกข์อารมณ์นี้ไม่เกิดจากอะไรอารมณ์อย่างนี้เขาเรียกกันว่านิพิทาย,ยาน แต่หากว่าเราจะไปเรียงลำดับในนิพิทายานในวิปัสสนาญาณเก้าไม่ถูกเพราะว่านิพิทายานตัวนี้เลยอารมณ์ในนิพิทายานเก้าที่กำลังศึกษาเพราะว่าถ้าจิตของเราเข้าถึงนิพิทายานในในวิปัสสนาญาณเก้าที่กำลังศึกษาอารมณ์จิตดวงนั้นยังไม่ถึงสังขารเปขยายาน เมื่อถึงสังขาูุเปลยขายานคือวางเฉยในขันห้าดได้ก็ยังไม่ใช่อารมณ์ที่เป็นการทรงตัวต้องใช้สัจจานุโลมิกิยานอนุโลมในอริยสัตว์เมื่อใช้ยานี้แล้วก็ยังไม่เข้าถึงนิพิทายานโครัชน,นีอีกต้องตัดอารมณ์ให้เข้าถึงโคตรโฟยาน เมื่อเข้าถึงโคตรภูรยานแล้วก็ยังไม่เข้าถึงอารมณ์นี้ต้องตัดต่อไปอีกนี่ผมไม่พูดตัดต่อไปอีกริงจะมีความหมดความอัลัยในลูกทีงเล็กๆเสียได้เันั้นหาว่าเราจะหมุนเข้าไปดูว่าเด็กเึ่งแค่อายุยี่สิบห้าปีมีภาระมากมีลูกเล็กมีสามีมีภารกิจที่จะต้องทำ มีความเหน็ดเหนื่อยตลอดวันรุ่งขึ้นเช้าก็จะต้องมีภาระในการประกอบกิจในครอบครัวหาอาหารให้สามีหาอาหารให้ตัวหาอาหารให้บุตรน้อยให้ละคนในบ้านแล้วก็ต้องรีบไปทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อยการไปทำงานก็ต้องกระทบกระทั่งอารมณ์ที่พอใจบ้างไม่พอใจบ้างจากผู้บังคับบัญชาจากเพื่อนและที่เสมอตนและจากคนที่ต่ำกว่าตนมีฐานะ ตามกระตนเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ต้องภาวะวกรในการเลี้ยงลูกในการเอาใจสามีและคนที่เนื่องในบ้านคนที่เนื่องถึงกันภาระใหญ่มีได้อย่างนี้ท,ท,ทําไมเธอจึงปฏิบัติได้อย่างนั้นถ้าเราจะมองกันไปก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าเธอมีอิธิบาตสี่ครบถ้วนมีฉันทะความพอใจ ในการส่งศิลให้บริสุทธิ์แล้วก็มีการฉันทะความพอใจในการรู้คุณคของพระพุทธธรรมประสงค์และครูบาอาจารย์ที่ดามันดาเนท่านผู้มีคุณมีฉันทะมีความพอใจในการเจริญสมถภาวนาให้มีกำลังยิ่งจนกระทั่งได้มโนวิทธิ สามารถท่องเที่ยวไปสู่พบต่างๆได้ไม่จํากัดพบอย่างที่เขากล่าวกันว่าไม่มีแต่สิ่งที่มันมีเธอก็คนพบแล้วก็สามารถพิสูจน์จิตของตอนเองได้อยู่เสมอและแก้ไขอารมณ์จิตได้โดยทันทีทันใดถ้าจิตนั้นมันเร็วสามขึ้นมา นี่เป็นอะไรฉันทะในทิิบาสี่เธอครบเพราะความพอใจวิิยะมีความเพียรบากบั่นไม่ทอ้อถอยจิตตะสนใจอยู่เป็นปกติเขียนว่าผมจะเดินทางไปไหนถ้าเธอสามารถจะไปได้ทั้งทั้งที่มีลูกเล็กๆเธอก็ปล่อยไม่ห่วงพร้อมที่จะปฏิบัติตามคำแนะนำตลอดเวลาแล้วก็ วิริยะความเพียรเทมีอยู่เพียรทุกอย่างเพื่อความดีเกิดขึ้นจิตตะนะฉันทะวิริยะจิตตะมีทั้งความพอใจมีทั้งความเพียรมีทั้งการจดจ่อวิมังสาให้ปัญญาใข้คนหาความจริงเพ็นนั้นว่าคําสอนที่เธอได้รับน้อยกว่าที่บรรดาท่านหลายรับมาก คือเธอรับคําสอนจากผมจริงๆผมเข้าใจว่าไม่ถึงสองเปอร์เซนต์ของบรรดาท่านหลายที่รับฟังเพราะเธอไม่มีโอกาสเพียงครงเดือนหนึ่งในสมัยก่อนที่รับฟังเพียงครั้งเดียวอย่างดีก็มารับฟังสามวันถ้าตรงกันข้ามที่พวกเราฟังกันละว,วันละสีเที่ยวมีเทปสําหรับฟังมีหนังสือสําหรับดู แต่ว่าทั้งนี้ผมก็ไม่ได้ปรามาย์พระบรรดาท่าน,นหลายไม่มีความดีเพราะพพูดแล้วว่าท่าน,นหลายมีความดีพิที่นาทันเสริญแล้วาบางท่านเท่านั้นที่ยังมีกําลังใจอ่อนไปบ้างแต่ก็ยังมีส่วนได้ของความดีอยู่มากแม้แต่พระที่ตั้งใจบวทเพียงแค่ปริษาเดียวเราก็เห็นได้ว่าการเสียสละของท่านทุกอย่างทำเพื่อบุญเพื่อกุศล อย่างนี้จัดว่าท่านท่านหลายเข้าถึงธรรมะเขาองค์สมเด็จพระทศพลเพราะน,นั้นว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นในการแนะนำบุคคลผู้ปฏิบัติเข้าถึงความดีเอาเป็นแค่เพียงรัชนีซึ่งเป็นเด็กซึ่งเป็นคณะที่เราเห็นเธอสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างตามคำสั่งสอนได้ ถ้าหากว่ามีความสงสัยว่าเธอตั้งอารมณ์ไม่แบบใดเธอยังมีชีวิตอยู่ก็พยายามถามเธอได้เพื่อเป็นการแก้ไขเรื่องความสงสัยของเราจะได้ทําจิตใจของเราให้เข้าทิ้งความดีเทิจจำที่เธอกระทแล่ก็อย่าล,ลืมว่าพระของเราที่มีดีอยู่จนกระทั้งเวลานี้ตั้งใจจะตัดทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเสียทั้งหมด ไม่ปรารจกความสุขที่อยู่ในโลกีวิสัยก็มีสำหรับท่านสุภาพสตรีที่มีอรมณ์อย่างนี้ก็มีมากเป็นนั้นว่าส่วนใหญ่ของท่านมีใจก็ถึงธรรมะขององค์สมเด็จพระพูทมีประภาควันนี้ไม่สอนอะไรเพียงที่เพียงพูดให้ฟังไว้เท่านี้เท่านั้นเพระวิชาความรู้ที่รับไว้มันล้นแล้วถ้าต่อตีนี้ไปขขงบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระปฏิก้ว จงใช้หลักวิชาความรู้ในมาหาสติประฐานาสูตรและในกรรมฐาน40ที่ได้รับฟังและจดจำไม่ได้ฝึกฝนกำลังใจของท่านจึงกว่าจะได้เวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรสวัสดี